อดนอนแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้มีความสุข พอพูดถึงตำรวจแล้วไม่เอาผมชื่นใจที่สุดแล้วนะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ไม่เสียใจเลยที่มายืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนคนเลย ตำรวจทั้งประเทศภูมิใจ ที่พี่น้องคนเสื้อแดงต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ
พีชีวะค่าสารละ
ขอเสียงในบ้านตำรวจหน่อยครับ ขอเสียงในบ้านทหารที่เป็นทหารมาดีหน่อยครับ
มันต้องอย่างนี้นะติดจอไม่เห็น
ตัวแทนนักสู้ของเรานะคะแต่ละคนแต่ละคนนี้ต้องบอกนะคะว่าแกนนำของเราแต่ละท่านนะคะทุกด่านนี้สำรวจมาหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูสีหน้าท่าทางของพ่อแม่พี่น้องกลัวไหมคะถ้ามันจะมาสลายกลัวไหม กลัวไหมคะ มีไหม โอ้สุดยอดนะคะก็สัญญากันอยู่แบบนี้นะคะเพราะว่ารัฐบาลนี้นี่ไว้ใจไม่ได้นะคะเห็นชุมนุมคนเยอะๆแบบนี้นะก็อย่าชะล่าใจนะคะเพราะว่าคนบ้าเลือดอย่างอภิสิทธิ์และสุเทพเทือกสุบรรณแล้วนะคะ มันไม่สนหน้าหนีหน้าทนอะไรทั้งนั้นนะคะเราดูตัวอย่างจากวันที่สิบเมษา
เอาละครับ นี่แสดงถึงความสามารถของพี่น้องเรานะครับว่า แม้จะใส่เสื้อแดงก็สามารถฝ่าด่านทุกด่านของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจนมาชุมนุมกับเราได้ในวันนี้นะ ก็กรุณานะครับกรุณานั่งลงนะครับเอาปรบมือให้พี่น้องเรานั่งลงนะครับให้พี่น้องเรานั่ง ครับเพราะฉะนั้นตอนหกตุลาเนี่ยเราไม่มีสื่อเลยนะแล้วมันก็ใส่ร้ายป้ายสีเรา หนังสือพิมพ์ดาวสยามเนี่ยไปแต่งรูป แล้วก็ตีพิมพ์ในหน้าหนึ่งกล่าวหานักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนว่า ไม่จงรักภักดีต่อสถาบัน ว่าเป็นคอมมิวนิสต์ว่าในธรรมศาสตร์มีคอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์ไทย ตอนนั้นเขาใช้ภาษานี้นะครับแต่ภาษานี้เนี่ยเป็นภาษาที่ไม่ไพเราะดังนั้นต้องกราบเรียนว่าเราอย่าไปใช้ใช้ต่อ ไอ้พวกขวาจัดชนชั้นปกครองใส่ร้ายป้ายสีนักศึกษาในธรรมศาสตร์ว่ามีแก้วแดงบ้างแหละนะมียวนแดงบ้างแหละมีกำเหแดงบ้างแหละมีลาวแดงบ้างแหละมีปืนปตตปตอบ้างแหละมีอุโมงค์บ้างแหละทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกตอแหลโดยสิ้นเชิงครับ แต่วันนั้นเนี่ยนะ นักศึกษา ประชาชนไม่สามารถฝ่ากระแส สื่อสารมวลชนได้ ก็เลยทำให้พวกขวาจัดประสบผลสำเร็จในการบทเวทีการต่อสู้ของนักศึกษาประชาชนเมื่อวันที่หกตุลาได้ แต่พี่น้องครับ วันนั้นเป็นบทเรียนที่ประวัติศาสตร์ไทยต้องเรียนรู้นะครับ คือพวกขวาจัดพวกชนชั้นปกครอง มันคิดว่า พอฆ่านักศึกษาในธรรมศาสตร์ได้ ความเรียกร้องต้องการการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยจะยุติลงไม่ใช่ครับ กลับกลายเป็นว่านักศึกษาประชาชนมีจำนวนไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนเปลี่ยนเวทีการต่อสู้จากการต่อสู้ทางการเมืองไปจับอาวุธต่อสู้ในป่าเขาลำเนาไพรครับเขาเปลี่ยนเวทีการต่อสู้เลย ผมอยากจะสอนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะไอ้หนูน้อยไอ้เด็กปากยังไม่สี่กินนะมึงไอ้เด็กอนุบาลปัญญาต่ำทรามจงรู้ไว้ด้วยนะครับว่าหกตุลานี่คุณต้องเรียนรู้ไว้นะในวันนั้นเนี่ยรัฐบาลขวาจัด ตั้งใจพวกมันพูดเลย คล้ายๆก่อนเนี่ย สมัยโน้นนะวันนี้เนี่ยจำนวนตัวเลขยังน้อยกว่าด้วยซ้ำไป ผมดูการเตรียมรถ ambulance เนี่ยนะ มีพี่น้องที่เป็นแพทย์เนี่ยติดต่อผมมาในวันนี้พวกมันเนี่ยเตรียมรถ ambulance พัน ร้อยคัน ร้อยคัน สมมติว่าคันนึงเนี่ยขนส่งสักสิบคนเนี่ยแปลว่ามันเตรียมที่จะทำลายเราอาจจะ ฆ่าหรืออาจจะบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่หนึ่งพันคนแต่ตุลานี่นะหกตุลาเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสิบเก้ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ไอ้พวกขวาจัดไอ้รัฐบาลปฏิกิริยาชนชั้นปกครองมันตั้งใจฆ่านักศึกษา สองหมื่น คนเลยครับ สมัยโน้นนะ แต่แล้วเป็นไงครับ ไม่จบครับ มันฆ่าได้จำนวนหนึ่งสยดสยองขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่ามีนักศึกษาและปัญญาชนและประชาชนผู้รักความเป็นธรรมหนีเข้าป่าไปจับปืนสู้กับรัฐบาลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ ทำให้กำลังในป่าเขาระนาวไพรเนี่ยมันเพิ่มจำนวนมากมายมหาศาล ไอ้นี่เป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นจริงของประเทศไทยผมจึงเตือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเตือนอนุพงษ์เผ่าจินดาเตือนสุเทพเทือกสุบรรณเตือนประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าขอให้หยุดความคิดที่จะฆ่าคนเสีย เพราะคุณฆ่าไม่หมดหรอกครับหกสิบห้าล้านคนคุณฆ่าไม่หมดถ้าคุณฆ่าไม่หมดเนี่ยคนที่เหลืออาจจะจับปืนสู้กับคุณก็ได้นะครับ มันมีมาแล้วเนี่ย ผมเตือนนะครับผมไม่ต้องการครับ เพราะประวัติศาสตร์มันบอกเราอย่างนี้นะครับ แล้วเหตุผลครั้งที่แล้วนี่นะครับ มันเป็นเหตุผลที่ใส่ร้ายป้ายสีโดยสิ้นเชิงเพราะนักศึกษานี่นะครับเวลาแสดงละคร ตัวละครที่เอามาแสดงหน้าตาไม่เหมือนไม่คล้ายกับพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อวันที่สิบเมษายนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายแต่เป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเองได้ยินหรือเปล่าวะ และนอกจากนี้นะครับ มุสลิมบางคนบางกลุ่มบางพวกที่สามจังหวัดภาคใต้ ผมต้องกราบเรียนนะครับแม้ว่าภาษาอาจจะทำให้ท่านรู้สึกมันน่ากลัว ไอ้พวกนี้มันตัดคอนะตัดคอคนตัดคอครูสี่ห้าคอแล้วไปปักเอาไว้ตัดคอพระสงฆ์นะสี่ห้าคอแล้วก็เวลาคนไปกรีดยางก็ยิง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 บางทีก็ฆ่าตัดคอ ผมไม่เห็นรัฐบาลอภิสิทธิ์ฆ่าด้วยสองมือเปล่าด้วยอาวุธสงครามและคุณจะเรียกประชาชนกลุ่มนี้ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยด้วยสองมือเปล่าว่าเป็นผู้ก่อการร้ายได้อย่างไร และกระทั่งไอ้ชาย ชายสามคนนี่นะครับที่เห็นในภาพเนี่ยมี เอ็ม สิบหก มี อาร์ เก้า ผมได้กราบเรียนนะครับดูท่วงท่าในการถืออาวุธเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าจะต้องเป็นคนที่คุ้นเคยชัดเจนในการถืออาวุธนี้อย่างยิ่งลักษณะเช่นนี้เป็นอื่นไม่ได้เป็นทหารด้วยกันเองนั่นแหละครับชายสี่ห้าคนนั่นแหละไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย ผมไม่ทราบมาจากไหนเป็นทหารที่รับราชการอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แล้วเราก็ไม่เคยติดต่อกับทหารกลุ่มนี้และเราก็ไม่มีนโยบายในการที่จะไปเชื่อมโยงกับทหารกลุ่มนี้มาปกป้องเราไม่มีครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งผมได้กราบเรียนแล้วแต่ผมขออนุญาตกราบเรียนซ้ำ